สวัสดีครับ ผมยุ้ยพัชระครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพัชร เกตุแก้วครับเหมือนเดิมครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ตบมือนะครับ เพื่อนมีคนบ่นว่า มึงทำวิดีโอมึงจะตบมือทำไมนะครับ ก็เลยไหว้สวยๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างอีกวันหนึ่งนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากนะครับ หนักกว่าเดิมอีกนะครับ ไปไหนไม่ได้เลยทีนี้ ก็เลยมาทำรีวิว ของเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็เพื่อนๆก็ระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า วันนี้มันระบาดหนักอยู่นะครับ มันไม่ได้เป็นสายพันธุ์เดิมเหมือนที่เราเคยเจอนะครับ มันเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่งติดเร็วมากนะครับ แล้วก็วินิจฉัยได้ยากมากนะครับ ผลที่ว่าจะออกนู่นนี่นั่นก็ระวังกันนิดนึงครับ บางทีเราอาจจะติดแล้วเราอาจจะพาไปติด ลูกหลานพ่อแม่อะไรเงี้ยโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงครับหมั่นใส่หน้ากากให้มิดชิดนะครับหมั่นล้างมือนะครับ ล้างขาได้ก็ดีล้างทั้งตัวเลยก็ดีครับกลับมาบ้านก็รีบอาบน้ำรีบเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ ก็ระวังกันนิดนึงครับ ตอนนี้น่ากลัวมากนะครับ โอเคครับ ก็ไม่ต้องอ้อมค้อม วันนี้ก็มารีวิวของเหมือนเดิมครับ เพื่อนผมได้ของมาชิ้นหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมครับได้ของมาจากไม่ใช่ได้จากตลาดแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้มาก่อนโควิดด้วยนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ เป็นแท่งสีดำๆแบบนี้นะครับแท่งดำๆไม่รู้กล้องเห็นไหม นี่ครับ ยี่ห้อ บูดี้นะครับ ก็ไม่อ่านว่าบูดี้ครับอ่านว่า BUDI หรืออะไรสักอย่างไม่รู้ผมอ่านถูกไหมไม่รู้ภาษาอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็น gadget อย่างหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่มีโทรศัพท์มือถือจะต้องมีนะครับ ไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้านะครับ อย่าคิดว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้า จริงๆไม่ใช่นะครับ หน้าตาอาจจะคล้ายๆแต่อาจจะไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้านะครับ จริงๆมันคือ gadget อย่างหนึ่งเพราะตอนที่ผมไปเจอเนี่ยผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไรนะครับ ก็พยายามเปิดมันไม่จะเปิดยังไงนะครับ คิดว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาคงพยายามเปิดแล้วล่ะคงเปิดไม่ได้ครับเพราะมันจะมีรอยเปิดอยู่เนี่ยครับเป็นรอยเอามีดแซะพยายามแซะจะเปิดมันนะครับแต่ไม่รู้เปิดยังไงนะครับ กว่าผมจะได้มากว่าผมจะเปิดเจอก็ใช้เปิดมันเนี่ยก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน มันคืออุปกรณ์พกพาสำหรับ ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะมี อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับใช้ในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือเป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นหัวแปลง3หัวนะครับ แล้วก็ไปเข็มจิ้มซิมนะครับ สามารถเก็บ Memory SD card ได้เนี่ยครับเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้นะครับนี่เก็บ Memory เล็กๆเนี่ยอย่างนี้ได้เนี่ยครับไม่รู้กล้องเห็นไหม ครับ แล้วก็เก็บซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ แล้วตัวเขาเองเนี่ยมันเป็น เหมือน card reader ในตัวด้วย แต่คงอ่าน memory อะไรได้ไม่เยอะนะครับ อ่านได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวจากผมที่ผมเคยลองนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับว่ามันสามารถเชื่อมต่อหรือดาวน์โหลดไฟล์ลงไปได้ด้วย นี่มันเจ๋งมาก นะครับ ได้มา 50 บาทนะครับถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ แต่ไม่ได้มีแพ็กเกจครับ มันวางโง่ๆไว้เงี้ยเหมือนคล้ายๆแบบใครก็ไม่รู้ว่ามาดูก็คิดว่ามันจะเป็นแท่งโง่ๆอะไรเงี้ยครับไม่มีอะไรข้างในอะไรเงี้ยครับแต่เผอิญว่าผมจับดูมันหนักๆผมก็คิดว่าข้างมันน่าจะมีอะไรพิเศษอยู่ข้างในนะครับ ก็เลยเอามารีวิวเพื่อนดูนะครับ จริงๆถ้าคนที่ซื้อมาอาจจะงงว่ามันเปิดยังไงใช่ไหมครับ จริงๆมันมีวิธีเปิดนะครับ ก็คือวิธีเปิดจะเปิดอย่างนี้นะครับ ดูนะ ก็คือดันมันขึ้นนะครับ ดันที่ก้นมันเนี่ยนะครับ ดันที่ก้นมันแล้วก็เปิดขึ้นมา มันจะเป็นดึงตัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ คือผมไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาคงหมดปัญญาการเปิดของมันแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยโยนทิ้งคิดว่ามันคงเป็นแท่งงูธรรมดาครับแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆข้างในเนี่ย มันซ่อนอุปกรณ์สำหรับในการชาร์จโทรศัพท์ไว้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ ก็ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือตัวเขาเนี่ยเขาสามารถเก็บอะแดปเตอร์ได้ 3 ตัวเลยนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น Type A นะครับ to Type C นะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือหัวเป็น Type A นะครับ แต่ตูดเขาเป็น Type C นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะครับ แล้วก็อีกหัวหนึ่งจะเป็น Micro USB นะครับ to Type C เหมือนกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมเหมือนกัน นะครับอันนี้สุดท้ายนะครับ อันนี้คือ Type C to Lightning นะครับ ก็คือหัวที่ใช้ชาร์จกับก่อน iPhone เพราะฉะนั้นผมไม่มี iPhone ผมก็ไม่รู้จะเทสยังไงให้ อันนี้ก็คือจะบอกว่ามันมีด้วยนะครับ มีมาด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในจะมีเข็มจิ้มซิม นะครับ ไม่รู้ใครเห็นป่ะรอแป๊บนะ เข็มจิ้มซิมนี่ เข็มจิ้มซิมให้ด้วย นี่คือความเจ๋งของเขานะครับ เข็มจิ้มซิมยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด เขามีสาย Type C to Type C เนี่ยมาให้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมีอะแดปเตอร์มาให้ 3 ตัวนะครับงั้นผมขอแกะก่อน แกะยากนิดนึง ของมันยังไม่ได้ใช้เลยครับ คิดว่าคนซื้อไปคงเปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยโยนทิ้งนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทีนี้มาดูว่าสายมันยาวขนาดไหน สายเนี่ยไม่ได้ยาวมากนะครับ สายมันจะประมาณนี้นะครับ แค่นี้ นะครับ กล้องเห็นป่ะนี่สายแค่นี้เองนะครับ ข้อดีของสาย Type C ก็คือ มันสามารถ จะใช้กับอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ได้ เขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว นี่มันจะให้ดู จริงๆแล้วเนี่ยตัวกล่องเขาเนี่ยเขาไม่ได้เก็บได้เท่านี้นะครับ เขาสามารถ ไฟฉายนิดนึง แก่แล้วตาก็ไม่ดี เขาสามารถเก็บ TF card นะครับ เนี่ย TF card ได้ 4 ช่องนะครับ แล้วก็เนี่ยมี TF card ได้ 4 ช่องนะครับ แล้วก็ เป็นไมโคร ใช่ไหม ขอดูนิดแป๊บอ๋อ เป็น nano SIM ครับ เก็บ nano SIM ได้อีก 2 อันเนี่ยครับ ซิมใส่มาอีก 2 อัน TF card ได้อีก 4 อัน พอมาฝั่งนี้ปั๊บ เก็บเป็น TF card ได้อีกตัวหนึ่งก็คือเก็บ TF card ได้ทั้งหมด 5 ช่องเลยทีเดียว 6 ช่อง มีบนช่องหนึ่ง มีนี่ช่องหนึ่งนี่ช่องหนึ่งนี่ช่องนี่ที่1 2 3 4 5โอเค มานี่6นะครับ เก็บได้6 memory สามารถพกได้ถึง 6 อันนะครับ แล้วก็ซิมการ์ดที่เป็น nano SIM ได้อีก 2 อันนะครับ นี่คือการออกแบบที่ชาญฉลาดมากๆ ผมยอมรับเลยว่าออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับ ถึงจะเป็น แบรนด์ที่น่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นแบรนด์จีนนะครับ แต่ก็เก่งในเรื่องการชาญฉลาดมากในการเก็บอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับในการพกพา ทีนี้ มาดูกันว่าเขามีความพิเศษยังไงนะครับ นี้ความที่เขาเป็น Type C Type C มาแบบนี้นะครับที่เขาออกแบบมา เขาก็สามารถใช้กับอะแดปเตอร์ทั้ง 3 ตัวของเขาได้หมดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยเขาเป็น Type C คือตัวเขาเป็น Type C หมดเลย แต่หัวเขาเนี่ยเขาจะเป็น Type A to Lightning นะครับ แล้วก็ Micro USB นะครับถามว่าแล้วจะใช้ยังไงใช่ไหมครับ ไม่ยากครับ ก็เอาตัวที่เป็น ที่เราต้องการใช้สมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมติเราก็จะเสียบกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ เราก็เอาตัวที่เป็น Type A อย่างเงี้ยครับมาเสียบกับตัว Type C อย่างนี้นะครับ โอเค นี่เสียบเรียบร้อยแล้วทีนี้มันเป็น Type A แล้วด้านหนึ่งถูกไหมครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็น Type C ใช่ไหมครับ เราก็สามารถนำมาใช้กับ Micro USB ก็ได้นะครับ หรือเราสามารถเอามาเสียบกับLightning ก็ได้ แต่นี้ประเด็นก็คืออันนี้ไม่แปลก ไอ้ที่ไม่แปลกก็คือเขาสามารถเป็น card reader ได้ด้วยนี่ ถามว่าอยู่ตรงไหน มาดูกัน ตัวแต่เขาสามารถเขาอ่านได้จำกัดนะ เพราะว่าเขาสามารถอ่าน card reader ในรูปแบบของแบบนี้ได้อย่างเดียว เนี่ยครับ เป็นSD card ได้อย่างเดียว micro SD card นะครับ ได้อย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าความที่เขาออกแบบให้พื้นที่มันจำกัดในการพกพาง่าย เขาก็เลยสามารถอ่านได้อย่างเดียว แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้กันทั้งนั้นแหละครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะพกอันใหญ่ๆแล้ว ถ้าไม่ใช่ระดับกล้องมืออาชีพนะครับ ระดับคนทั่วไปก็จะพกแบบนี้นะครับ ทีนี้ตัวเขาเองจะอ่านยังไงใช่ไหมครับเขาก็จะมีตัวเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ไม่รู้กล้องเห็นเปล่าType C นะครับ แล้วก็ Type C ด้านเนี้ย อันนี้เราเสียบ Type A ใช่ไหมครับ เราก็ด้าน C Type C ด้านเนี้ยเสียบ นะครับ ปึ๊บ โอเค นี่เขาจะเป็น card reader แหละนะครับถ้ามันเกะกะก็หดมันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะหดมันนิดนึง ทีนี้มันจะเหลือแค่นี้แหละนะครับ ทีนี้วิธีการอ่านก็คือนำ เรียกยากเลย micro SD card โอ้ย ทำไมขี้หลงขี้ลืมอย่างนี้Micro SD card Micro SD card เนี่ย ก็คือเสียบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่เสียบเข้าไปเลยนะครับลองเอาตัวหนังสือขึ้นนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเนี่ยครับแล้วกดเข้าไป ฟึบทีนี้เข้าแล้วเรียบร้อยนี่ถามว่าเอ้ยแล้วมันจะอ่านได้เหรอนู่นนี่นั่นโอเคผมจะเสียบคอมพิวเตอร์ให้ดูนี้เปิดคอมพิวเตอร์ไว้ นะครับผมอาจจะไม่มีภาพให้ดูนะแต่ว่าพอเสียบปั๊บเนี่ยมันจะมีเสียงว่าสามารถอ่านได้ขึ้นมาทันทีนะครับเนี่ยอาจจะมีข้างในนี้ไม่มีอะไรมากครับมีเพลง2เพลงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเพลง test ให้ดูเลยนะครับ ฟึบ เห็นไหมครับเข้าแล้วเรียบร้อย ทีนี้พอเข้ามาปั๊บเร็วมากเลยนะโอ้ไวมากเลย ผมก็จะคลิกนะครับ ผมจะอ่านผ่านตัวนี้นะครับเป็นเพลงสั้นๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเปิดยาวมากเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์อีกนะครับ นี่ครับนี่คืออ่านผ่านตัวการ์ดแล้วนะอันนี้ภาพอาจจะไม่เห็นแต่ว่าผมมาเสียบการ์ดไว้อยู่นะครับ เห็นไหมครับอ่านได้เลยอ่านเร็วด้วยนะครับเจ๋งมาก โอเคแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์ อัน <laughs> นี้ต้องระวังนิดนึงนะครับช่องเพิ่งทำนะไม่อยากจะมีปัญหาอะไรกับทาง YouTube เขานะครับโอเคงั้นเวลาเราจะยกเลิกเราก็ eject มันออกนะครับเหมือนเดิม นะครับ โอเค eject ออกฟึบ ผมขอเช็คแป๊บนะครับ ตรงนี้จะไปถอดสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวก็จะพังเอานะครับ โอเค นี่ผมจะถอดแล้วนะ ผมถอดปุ๊บ โอเคผมถอดแล้วเรียบร้อย นี่ คือสามารถเป็น card reader ได้ด้วยนี่คือความเจ๋งของเขาก็ยอมรับว่าเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะกับการพกพามากๆนะครับมีทุกอย่างเลยมีสายชาร์จมีนู่นนี่นั่นมีมือถือหลายๆเครื่องมี memory ให้ด้วยนะครับไม่ใช่มีการสามารถอ่าน card reader ได้ด้วยนะครับเป็น card reader ได้ด้วยนะครับ ขอถอดแบบยากนิดนึงมันใหม่ครับมันฟิตอยู่ มันใหม่อยู่ต่อให้เป็นของมือสองมันก็ยังใหม่อยู่นะครับ ก็โอเคครับก็เนี่ยนะครับก็หน้าที่ของเขาก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า โอเคไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมจะดันออกนะครับดันจากก้นนะครับแล้วก็เปิดนะครับดันมันเผื่อใครซื้อมาแล้วจะไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงนะครับเพราะผมใช้เวลาพินิจพิเคราะห์อยู่หลายนาทีเหมือนกันกว่าจะเปิดมันได้นะครับมันก็เปิดยากอยู่เจ้าของเก่าคงพยายามแล้วล่ะครับก็คือคงเห็นแงะขอบเป็นรอยหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย นะครับเขาคงพยายามแล้วก็คือหมดปัญญาแล้วไม่เอาอะไรกับมึงละก็เลยโยนทิ้งมาผมก็เลยไปเจอมานะครับจริงๆแล้ว มันแฝงด้วยความ พิเศษของมันอยู่ในตัวมันเองครับแต่เผอิญคงจะเปิดไม่เป็นแหละนะครับก็เลยตกมาอยู่ที่มือผมนะครับ <laughs> คือผมอาจจะฉลาดนิดนึงอะไรเงี้ยครับบางทีไม่ใช่ครับผู้เล่นก็คือบางที เขาอาจจะงงอาจจะอะไรนู่นนี่นั่นทีนี้ ตัวเขาก็ทำหน้าที่เพียงแค่นี้เดี๋ยวผมจะเก็บไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ เข็มจิ้มซิม เข็มจิ้มซิมก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับตรงนี้ จะมีเข็มจิ้มซิมในกรณีเราถอดซิมการ์ดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหัว Lightning นะครับ ขอเปิดไฟแป๊บ ตาไม่ค่อยจะดีครับผมเนี้ยลำบากมากเลยช่วงนี้ <laughs> ก็มีหัว Lightning นะครับนี่หัว Lightning นะครับ เก็บหัว Lightning เขาจะมีตัวหนังสือบอกนะครับว่าอันนี้เป็นหัว Lightning นะ อันนี้เป็นCM CM คือ Type C to Micro USB นะครับจะเป็น Type B นะครับโอเค เก็บง่ายครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ใส่ยัดเข้าไปตามร่องของเขา ร่องที่เขาออกแบบเอาไว้ครับ ก็อาจจะอันนี้นิดนึงนะครับ อาจจะล็อกนิดนึงแต่แน่นเขาแน่นอยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นType C to Type A นะครับ อันนี้คือเรียก Type A นะครับType A โอเคเรียบร้อย นี่เก็บเรียบร้อยนะครับ ส่วน memory เนี่ยก็ถามว่าถอดออกยังไงใช่ไหมครับ เสียบก็เหมือน card reader ทั่วไปเขาคือกดนะครับ ฟึบปั๊บนี่ออกมาเรียบร้อยครับถอดออก ส่วนสายเนี่ยไม่ยากนะครับ สายก็ใส่เข้าไปตามโค้งเขาเลยนะครับ สายนี้ตามโค้งเขาเลย มันจะยากตรงว่าให้มันระดับใกล้เคียงกันนิดนึงครับ เพราะว่าบางทีใส่แล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งมันเกี่ยวได้ แต่อีกอันหนึ่งมันเกี่ยวไม่ได้ ก็อีกอันจะเกี่ยวไม่ถึงนะครับ ก็พยายามให้ได้ตรงสลักของเขานะครับ ฟึบนี่ได้เรียบร้อยแล้วครับ อีกด้านหนึ่งก็ โอเค เห็นไหมเรียบร้อย เก็บสายนี่คือสายนะครับโค้ง ส่วนข้างในก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ หัว Lightning นะครับ แล้วก็ Micro USB แล้วก็Type A นะครับ USB Type A นะครับ โอเคครับ ก็จริงๆ อุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าอาจจะงงๆนิดนึง เพราะบางคนซื้อไปเนี่ย คนซื้อไป เอ๊ะ มันใช้ยังไงนะ อะไรเงี้ย เพราะว่าคืออุปกรณ์ชิ้นนี้มันขายอยู่ใน ผมเห็นอยู่ใน Shopee Lazada อยู่นะครับ ก็ตกอันนึงประมาณ 300 กว่าบาทที่ผมเห็นนะ แต่เผอิญผมเดินไปเจอมันวางทิ้งไว้ ในกองกองหนึ่งที่เขามาโลโลโลขายเนี่ยครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ขายชิ้นละ100อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ย ผมต่อรองกับพ่อค้าเขาก็เลยได้มาประมาณชิ้น 50 บาทครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยไอหัวอะแดปเตอร์อันนึงก็แพงอยู่นะครับ แต่เนี่ยได้มาตั้ง 3 หัว แล้วก็ได้อุปกรณ์มาด้วยอะไรหลายอย่าง ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ ส่วนวิธีใส่เนี่ย วิธีใส่คืนเนี่ยก็คือผมใส่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าวิธีให้มันกลับไปที่เดิมเนี่ย วิธีง่ายบางทีมันอาจจะติดตรงข้อสายอะไรเงี้ยเราก็บีบตรงหัวสายหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมเรียบร้อยเนี่ยครับก็จะเป็นแท่งแบบนี้ นะครับ นี่ก็คือความพิเศษของ BUDI ยี่ห้อนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่พกพาได้ดีครับ ได้ดี มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างสามารถ อาจจะไม่ได้ขนาดว่านู่นนี่นั่น แต่ว่าสามารถถอดซิมได้อุปกรณ์ถอดซิม มีอะแดปเตอร์ให้ในการชาร์จในกรณีฉุกเฉินนะครับ ขาดอย่างเดียวคือขาดอะแดปเตอร์นะครับ ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ได้จะดีเลยนะครับ ถ้าเป็นอะแดปเตอร์คงไม่ขาย 300 ครับ คงจะขายแพงกว่านี้ แต่เผอิญมันไม่ได้เป็นอะแดปเตอร์ด้วย ก็เลยขายในราคานี้นะครับ ก็จะพกอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งก็จบเลยนะครับพกตัวนี้ไปด้วยไม่ต้องพกสายหลายๆเส้นนะครับ ไม่ต้องพกตัวอ่าน card reader อะไรเงี้ยครับ ก็มีความรู้สึกว่าโอเคสะดวกดีครับ แล้วก็เป็นการออกแบบของแบรนด์นี้ที่ชาญฉลาดมากๆเลยนะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้เหมือนเดิมครับ ก็ไม่ได้รีวิวอะไรที่ซับซ้อนมากมาย เป็นอุปกรณ์ gadget หนึ่งที่น่าสนใจเพื่อนผมได้มาแล้วผมก็คิดว่าไอ้ของตัวนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับ แล้วก็ยังพอหาซื้อได้อยู่นะ ยังมีขายอยู่ใน Lazada Shopee ลองไปหาดูครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรื่องลิงก์เนี่ย ผมยังไม่ค่อยกล้าจะเอาลิงก์มาแปะ เพราะว่าบางทีผมไม่รู้ว่าเขาสั่งแล้วมันจะได้ของไหม เพราะบางทีของแต่ละชิ้นที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ไม่ได้ได้มาจาก Lazada นะครับ ผมก็ได้มาจากข้างนอกอะไรเงี้ย แต่พอที่จะรู้ว่า Lazada Shopee มันมีขาย นะครับ ก็แค่บอกราคาคร่าวๆว่ามันอยู่มา 300 กว่าบาท ถ้าเพื่อนๆอยากสนใจตัวนี้ก็ลองไปสั่งดูนะครับใน Lazada Shopee นะ ผมไม่ได้มีอะไรสปอนเซอร์อะไรกับ Lazada Shopee นะครับ แต่สปอนเซอร์ Lazada Shopee เขาก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ใช่ไหมครับก็กรอบๆนิดนึงนะครับ ก็ธรรมดาก็สปอนเซอร์เข้าได้ก็ดีครับช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยก็ตอนนี้ว่างครับโควิดโจมตีหนักมาก ว่างมากตอนนี้ <laughs> ก็เลยต้องมานั่งทำรีวิวอุปกรณ์ที่มีอุปกรณ์หลากหลายมากมายเลย แต่ผมพยายามจะคัดอุปกรณ์ที่มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ดูก่อนอย่างเงี้ยครับ โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามช่องนี้แล้วก็ กดติดตามด้วย แล้วก็ให้เพื่อนติดตามช่องนี้รบกวนเพื่อนติดตามช่องนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าบางที ก็ช่วยสนับสนุนนิดนึงครับ เพราะว่าผมก็ตั้งใจทำช่องนั่นแหละนะครับ แต่อาจจะไม่มีการตัดต่อนู่นนี่นั่นก็คือถ่ายแรกๆก็จะถ่ายแบบนี้แหละ ถ่ายแบบเรียวๆนี่แหละนะครับ สดๆ ผิดพลาดอะไรหน้าก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีก็พูดกันสดๆยาวๆเลย ไม่ได้ไปแบบว่าเอาไปตัดต่อนู่นนี่นั่นให้มันแบบว่า ให้มันดูน่าสนใจอะไรเงี้ย ผมก็พูดเรียวๆอย่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำได้เท่าที่ทำก่อนนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ผมได้ลองใช้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ สามารถชาร์จมือถือได้ทุกเครื่องนะครับ ทุกรุ่นในตลาดตอนนี้นะครับ เพราะมันจะมีแค่ไมโครแค่Type C นะครับ แล้วก็ To Lightning มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับตัวนี้นะครับ ในราคา 300 กว่าบาท ลองไปหาซื้อดูนะครับ ก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไงก็ฝากเพื่อนสนับสนุนนิดนึงนะครับ ก็ไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพูดอีกครั้งนึงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ผมตั้งใจทำนะครับ ผมพยายามตั้งใจทำเพื่อให้เพื่อนๆได้ความรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับยังไงผมก็ขอจบ คลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับไงขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ขอบคุณครับ